มานี่นะครับวันนี้ลูกค้ามาดูชุดสีนะครับเวฟร้อยยี่ห้าไอไฟเลี้ยวมาลมน้ำเงินแก้วนะครับ เดี๋ยวไปให้ลูกค้าดูกันไปตามไปนะครับเดี๋ยวหนูมาแล้วครับ สีมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูก่อน เป็นน้ำเงินแก้ว
โอเค
เปิดให้ดูใกล้ๆก่อนแม่ขอพุตเตอร์หน่อยจ้า
มีทั้งแก้วเขาเรียก
นี่ครับ แก้ว นี่นะครับก็จะเป็นคราบแป้ง
อืม มีอะไรมีแก้ว
เออขอผ้าหน่อยหนูมีผ้าไหม
แล้วมีไบเบอร์ข้างบนไหมพี่
น่าจะมีมีนะครับเดี๋ยวผมก็ดูส่วนมากมันจะมีเป็นชุดสีอย่างเดียวเพราะชิ้นดำจะไม่ค่อยมี
แม่ชอบแน่
เป็นอย่างนี้เดี๋ยวลองดูผมดูชิ้นใหญ่ให้ดูนี่ไงบังอยู่ข้างบน
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองดูชิ้นใหญ่เป็นลาย
เป็นลายนะ
ใช่ครับ
เท่ด้วย
ใช่ครับชิ้นที่เป็นข้างๆ
ๆรถสีเขียวเกรดสีน้ำเงิน
ได้ครับเปลี่ยนสีไม่กี่บาทน่าจะประมาณสามสิบสี่สิบบาทประมาณนี้ครับ
ไม่กี่บาท ใช่ นู่น ผมจะเปลี่ยนคันนู้น ผมเอาติดมาด้วย
อ๋อ
เพราะว่าผมจะมาเอาปั๊มแลมโบ้ไง
นัดเจ๊ฝ้ายมาแล้ว
อ๋อ
นี่
สวัสดีครับนี่แฟนมันแท้
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โห FC
มารอบ
นี่ FC
ที่รถมีสติกเกอร์ด้วย
มามาแล้วรอบนึงครับมาแล้วรอบนึง
นี่เห็นไหม พี่ไปตามมาแล้วเห็นไหม
มาแล้วรอบนึงใช่ไหม
เฮ้ยพาไปไหนไปเนี่ย
ใช่ใช่
อุ้ย FC นะทุกคน
ล่วงไปในกล่องแล้วมั้งเธอ
นี่มันแก้วก็จะประมาณนี้
ของแท้นะ
ต้องให้พ่อมาจากกรุงเทพเพื่
ของแท้นะ
โอ้โห
อมาร้าน
โอ้โห
มาจากกรุงเทพยังไม่ได้กินข้าวแป๊บนึงแล้วก็ดึงมาจากเนินขามเลย
แน่นอน อ๋อ อยู่นนขามใช่ไหมคะ
ใช่
จะสวยนะครับน้ำมันแก้วก็จะสวยๆจะเป็นอย่างนี้
จะต้องแบบนะ อ่า อันนี้คืออะไร
นี่ FC เจไฟนะคะ
แล้วก็จะเป็นน้ำเงินแบบ
น้องมาไกลแล้วนะพี่
จะไม่ใช่น้ำเงินอย่างเงี้ย
จ้า
ใช่
ใช่ครับน้ำเงินแก้วก็จะประมาณนี้
ของแท้นะคะ ของแท้
แล้วก็ผมขอชุดน็อตด้วย
น็อตเลดใช่ไหมครับ
ใช่
มีครับ
ชุดนับสีค่ะ
น็อตเลดมี ได้
ตอนนั้นไปไหน
แล้วก็ผมขอดู
ไทยก็แย่
แรมโบ้แล้วก็
เรา
สายด้วย
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
ใบลาว
มา
ไปดูไปดู
ที่โต๊ะนะ
เข้าไปดูได้เลยค่ะ
ดู
น็อตเลดเป็นน็อตชุดสีนะครับ
ครับผม
ขาดดีจังหน่วยตัวเอง
มีแปะ
ดูนะ